ต้องบอกว่าหลายคนค่ะคงรู้กันดีว่าตอนนี้ค่ะทางด้านครูเต้ยอภิวัฒน์แล้วก็สาวขนมศศิกานต์อดีตภรรยาเนี่ยเขาก็เลิกรากันไปค่ะตัดความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาแล้วก็ทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดีให้กับลูกๆทั้งสองคนก็คือน้องตั้งใจและก็น้องเติมเต็มค่ะซึ่งในวันที่พวกเขาเนี่ยตัดสินใจเขาก็มีการออกมาประกาศผ่านทางไลฟ์สดซึ่งหลายๆคนก็จับสังเกตค่ะว่ามันเป็นปัญหาเรื่องมือที่สามหรือเปล่าทำไมถึงมีการเลิกกันแบบนี้เพราะว่าทางด้านสาวขนมเนี่ยเพิ่งคลอดลูกคนที่สองได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนก็ทำให้หลายๆคนสงสัยแล้วก็ตั้งข้อสังเกตมาโดยตลอดเลยค่ะว่าครูเต้ยเนี่ยแอบมีคนอื่นไหมแต่ทางนี้ทางนั้นค่ะต้องบอกว่าสาวขนมแล้วก็ครูเต้ยเนี่ยเขาก็ออกมาบอกถึงเหตุผลที่เขาเลิกลากันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องราวของมือที่สามมันเป็นเรื่องลึกๆภายในมันเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อมานานซึ่งคุณขนมเนี่ยเขาก็บอกว่าในวันที่เขาตัดสินใจเลิกกันเนี่ยเขาไม่ได้มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเลยแต่ว่านับจากนี้ไปเขาบอกว่าครูเต้ยจะมีใครหรือว่าตัวเขาเนี่ยจะมีใครอ่ะก็ขอให้มันเป็นสิทธิ์ของคนนั้นไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกัน ซึ่งในเวลาต่อมาค่ะเมื่อต้นปีที่ผ่านมาทางด้านครูเต้ยเนี่ยก็ออกมายอมรับแบบตรงๆค่ะว่ากำลังตามจีบสาวสวยรายหนึ่งที่มีชื่อว่าสาวไอซ์ค่ะเป็นดาว ติ๊กต็อก ค่ะซึ่งต้องบอกว่าพอทางด้านครูเต้ยเนี่ยยอมรับว่ากำลังจีบสาวรายนี้ค่ะครูเต้ยเองก็โดนทัวร์ลงหนักมากๆมีคนเนี่ยชาวเน็ตเข้ามาถล่มด่าครูเต้ยค่ะว่าคลอดลูกลูกเมียเพิ่งคลอดได้ไม่กี่เดือนก็มามีคนใหม่เปิดตัวเร็วจังทำไมเหงาจังอะไรอย่างนี้ก็คือเข้ามาด่าครูเต้ยกันเยอะมากๆจนทำให้ในที่สุดเนี่ยสาวไอซ์ค่ะเขาก็ไม่อยากมีปัญหาเขาถึงออกมาบอกว่านับแต่นี้ไปเนี่ยเขากับครูเต้ยเนี่ยจะตัดขาดกันเลยจะไม่คุยกันอีกแล้วเพราะว่าเขาไม่อยากไปเป็นมือที่สามแล้วก็ไม่อยากมีปัญหาให้มันปวดหัวเข้ามาในชีวิตและล่าสุดค่ะเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาวันวาเลนไทน์ค่ะทางด้านสาวขนมเองก็ได้ออกมาเปิดตัวหนุ่มคนใหม่ที่มีชื่อว่าหมอบุ๊กธนภัทรซึ่งหลังจากที่สาวขนมเนี่ยได้ออกมาเปิดตัวหลายๆคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับรักครั้งใหม่ของสาวขนมแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าสาวขนมเองก็โดนดราม่าอยู่ไม่น้อยค่ะก็มีคนเข้ามาบอกว่าทำไมเป็นพอเป็นผู้หญิงเนี่ย ทำไมถึงมีแต่คนเข้ามาแสดงความดี แต่ว่าทำไมพอเป็นครูเต้ยเนี่ยครูเต้ยถึงต้องโดนทัวร์ลงหนักขนาดนั้นจนถึงขั้นฝ่ายหญิงเนี่ยเลิกคุยไปเลย แต่เรื่องนี้ต้องบอกว่ามันบานปลายแล้วก็กลับตาลปัตรรถทัวร์เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกเลี้ยวคว่ำกันไปเยอะแยะมากๆค่ะ เมื่อทางด้านคุณขวัญข้าวค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นน้องของครูเต้ยในวงเนี่ยได้ออกมาแฉทางด้านสาวขนมค่ะ โดยเขาเนี่ยบอกว่าสาวขนมเนี่ยแอบคบกับหมอบุ๊กค่ะ ตั้งแต่ก่อนที่จะเลิกกับครูเต้ยอีก พร้อมกับมีการปาหลักฐานเด็ดต่างๆ มากมายค่ะ ทั้งมีการแคปรูปของขวัญในสตอรี่อินสตาแกรมของหมอบุ๊กมาโพสต์ลง หรือทั้งที่มีการบอกว่าสาวขนมเนี่ยใส่หมวกของหนุ่มคนนี้ก่อนที่จะเลิกกับครูเต้ยอีกอะไรอย่างนี้ก็คือออกมาแฉเยอะแยะมากมาย จนกระทั่งทางด้านเพื่อนของสาวขนมค่ะอย่างคุณภูผาก็ทนไม่ไหว ที่ทางด้านหนุ่มรายนี้เนี่ยออกมาแฉทางด้านสาวขนม ซึ่งทางด้านสาวขนมเองค่ะเขาก็ยอมไม่ได้หลังจากที่เขาเนี่ยออกมาโดนว่าว่าเขานอกใจครูเต้ยก่อน เขาก็เลยมีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวในอดีตของอดีตสามีอย่างครูเต้ยว่าเหตุผลที่เขาตัดสินใจไม่คุยกับครูเต้ยครูเต้ยถามก็ไม่ตอบแม้กระทั่งเรื่องลูกก็ให้ไปถามจากคนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเขาขอกับครูเต้ยว่าจะคุยกับใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนที่มีผลกับความรู้สึกของเขา หรือคนที่เคยแอบไปมีอะไรกันแล้วเขาจับได้ เพราะว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถทำใจคุยกับครูเต้ยได้อีกไม่ว่าจะเรื่องอะไร เพราะว่ามันเหมือนเหยียบซ้ำไปซ้ำมา แต่เขาบอกว่าสุดท้ายครูเต้ยทำไม่ได้ เขาก็เลยตัดใจไม่คุยกับครูเต้ยอีกแม้แต่เรื่องลูกอีกทั้งสาวขนมค่ะยังได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวที่ทำให้หลายคนช็อกค่ะว่าตอนที่เธอเพิ่งคลอดลูกคนเล็กและก็น้องเนี่ยยังไม่ออกจากโรงพยาบาลค่ะ ตอนที่เธอไปส่งนมให้น้องเนี่ยไปคนเดียว แต่เธอมารู้ทีหลังค่ะว่าครูเต้ยเนี่ยมีการไปเรียกเด็กเอ็นมาที่คาราโอเกะที่หลังจากไปทำงานที่จังหวัดระยองค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าก็ลองมาเป็นเขาดูบ้างไหมจะได้รู้ว่าเขาเนี่ยเจอกับอะไรมาบ้าง ก่อนที่ท้ายที่สุดค่ะทางด้านสาวขนมจะมีการโพสต์ข้อความค่ะว่าขอโทษค่ะที่ทนได้แค่นี้ ขอโทษทุกอย่างทั้งหมดอันไหนไม่ดีทำผิดยอมรับทั้งหมดไม่ปฏิเสธเลย ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่ะทำเอารถทัวร์เนี่ยเลี้ยวพลิกไปพลิกมาทั้งสองฝั่งค่ะ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews